สวัสดีค่ะ ก็มารีวิวนะคะ ไปตลาดมาซื้อกับข้าวซื้อของมานะคะ ซื้อขนมนะคะก็มีขนมหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็ซื้อพวงมาลัยไหว้พระนะคะ เพราะว่าเราก็ไปตลาดมานะคะฝนก็ตกดีว่าแม่ไม่ตกนะ ซื้อพวงมาลัยนี่นะคะ นี่คือขนมนะคะ เราชอบขนมดอกสโหน่นะคะนี่ค่ะ แพ็คหนึ่ง20 บาทนะคะ ขนมนะคะ แพ็คละ20นะคะ นี่ยแพ็คละ20นะคะ ค่ะก็ซื้อมานะคะ เพราะว่า ก็ แม่ชอบด้วย ตอนนี้แม่อยู่บนสวรรค์ก็เลยซื้อเอาไว้แช่ไว้ก่อนนะคะพรุ่งนี้ก็จะได้เอาใส่นะคะ เพราะเราใส่ไปแล้ววันนี้นะคะวันพระใหญ่นะคะ อันนี้เราก็ไปตลาดนะคะ ซื้อพวงมาลัยเดี๋ยวจะไปนั่งบนหิ้งไปนั่งหิ้งพระนะคะ ถ้าวันพระใหญ่ก็จะสวดมนต์นะคะ สวดมนต์นะคะ ก็นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีขนมหลายอย่างนะคะ นี่ค่ะ ชอบมากเลยข้าวเกรียบแบบนี้นะคะ เนี่ยทั้งหมดนี่12 ชิ้นนะคะ ทั้งหมดน่ะขนมปังเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะ ทั้งหมดนี่ขนม12 ชิ้นนี้ก็ เนี่ยอร่อยค่ะ12 ชิ้นนี้ก็50 บาทนะคะ ในนี้50 บาทนะคะถุงนี้50 บาทนะคะ ขนมอร่อยนะคะ ก็ทำอร่อยนะคะ มีหลายอย่างนะคะ อันนี้ขนมนะคะ หรือชอบข้าวเกรียบนะคะ แบบนี้นะคะชอบซื้อมานะคะ ซื้อมาเราก็จะใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรนะคะ อย่างละ2 2 2จะอยู่นะคะ นี่นะคะ ขนมนะคะ เพราะว่าออกไปข้างนอกนี่มันก็โอ้โหกว่าจะออกไปกลับไป10 บาทนะคะค่ารถนิดเดียวเองนะคะฝนก็ตกนะคะ เราก็เลยซื้อมาไว้นะคะ พอหมดเราก็ไปใหม่นะคะอันนี้นะคะ ขนมดอกสโหน่ที่ชอบมากนะ นี่นะคะพริกนะคะ ต้องซื้อขาดไม่ได้เลยนี่ก็ต้องออกข้างนอก พริกนี่20 บาทนะคะ แค่นี้20 บาทนะคะ แต่ต่างจังหวัดอาจจะถูกกว่านี้ละมั้งไอ้นี่ในกรุงเทพมันก็เลยแค่นี้นะคะพริกสดๆเลยนะคะ นี่พริกแดงนะคะ นี่นะพริกแดง20 บาทนะคะก็เราไม่ได้ซื้ออะไรมากนะคะ หิ้วของเยอะก็ไม่ไหวนะคะเพราะแขนมันไม่ไหวนะสะพายนะคะ อันนี้ก็เป็นพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยนะคะ พวงละ5 บาทนะคะนี่นะคะ ซื้อมา13 พวงนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะไหว้หิ้งพระแล้วก็สวดนะคะ เพราะว่าสวดพระก่อนนะคะ หรือว่าแล้วเราก็จะสวด เราจะแบ่งแยกนะคะพ่อปู่ แล้วก็เทพที่เรานับถือนะคะ เราก็จะแยกอีกหิ้งหนึ่งนะคะ เยอะมาก แล้วสวดพระก่อนแล้วถึงจะสวดนี้นะคะ เราสั่งพวงมาลัยมา เราไปซื้อเนี่ย ถ้าไปซื้อเองนะคะ มันจะสดๆนะคะพวงมาลัยเห็นไหมคะ สวยมากไหม นี่นะคะ พวงละ5 บาทค่ะ อันนี้พวงละ5 บาท แล้วก็ซื้อดอกมะลินะคะไอ้พวงมาลัยดอกกุหลาบหนึ่งนะคะ หนึ่ง นะคะ จะมีหนึ่งดอกนี้เราก็จะแฝนองค์พ่อปู่ร5นะคะ นี่นะคะ13 พวงนี้เราก็จะแฝน พระหมดเลยนะคะพระหมดเลยนะคะ แล้วก็ของแม่หนึ่งพวงนะคะที่รูปแม่หนึ่งพวงทุกครั้ง ที่รูปแม่หนึ่งพวงนะคะนอกนั้นเราก็จะหิ้งพระนะคะหิ้งพระเสร็จนะคะแล้วเรามา รูปแม่แล้วก็ เทพที่เราไหว้นะคะ ก็หลายองค์นะคะองค์พระพิฆเนศ องค์พระศิวะ องค์พระแม่กวนอิมนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปเปลี่ยนพระแม่กวนอิมตอนนี้เราตัดมาจากที่บ้านนะแม่กวนอิมนะคะอันนี้ก็เป็น คลิปรีวิวนะคะสั้นๆนะคะก็ไม่มีอะไรบ้างนะคะเราไปตลาดมาว่าเราไปซื้ออะไรมาบ้างนะคะที่วันนี้นะคะก็ ไปซื้อกับข้าวมั่งนะคะก็ไปซื้อของมามั่งนะคะหรืออีกอย่างนี้ผักนะคะกำผักเขาเรียกผักแพ้ผักแพรวเนี่ยบางทีก็เรียกผิดเรียกถูกนะคะ10 บาทนะคะแค่นี้10 บาทเองนะคะอันนี้จะมาต้มปลาต้มปลาจะอร่อยมากนะคะแต่ก็ไม่เคยกินนะคะต้มทำให้เขากินนะคะแต่เราก็ไม่กินหรอก นี่ค่ะแต่ว่าต้มออกมาแล้วกลิ่นหอมนะคะกลิ่นหอมนี่ค่ะ10 บาทนะคะอันนี้10 บาท ค่ะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยค่ะแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงวันนี้วันพระใหญ่ก็ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยครอบครัวเรือนของท่านทุกๆท่านทุกๆท่านลูกหลานนะคะก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ